เดินหน้าอีกน้องครับ โอเคครับ โอเคครับ
เปิดกระโปรงหน้าด้วยไหมครับ
อ่า เปิดได้เลยครับ อย่าเพิ่งดับเครื่อง อย่าเพิ่งดับเครื่อง เดี๋ยวพี่ขอดูห้องเครื่องหน่อย ของน้องศูนย์เจ็ดใช่ไหม
ใช่ครับพี่ปีจริงๆมันเป็นปีสองพันสิบแหละพี่
อ๋อเหรอพี่สมมติ
มันเป็นตัวศูนย์เจ็ดนะครับตัว minor
แล้วไปทำอะไรมา
ไปทำท่อมาครับ
น้องก็ทำท่อมานะครับ หมายถึงทำ header ทำพักกลางพักปลายอะไรอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ครับเปลี่ยนทั้งเส้นเลยครับ
header ด้วยป่ะ
header ด้วยครับ
แล้วไฟโชว์
ใช่ครับตอนแรกไม่โชว์แล้วก็โชว์
โอเค เดี๋ยวน้องอยู่ฝั่งนู้นกันแล้วอ่ะเดี๋ยว social distancing นะครับ เปิดฝากระโปรงให้พี่หน่อยก็ได้ เดี๋ยวพี่ดูหน้าปัดนิดนึง
ใช่ครับ
โตโยต้า วีออส นะครับ น้องเขามาหาผมเพราะว่ารถมีปัญหาไฟ check engine โชว์นะครับ นู่นนะครับ รอบเครื่องปกติหรือเปล่าครับ
ปกติครับ ปกติวิ่งปกติเลยครับ
แต่ไฟโชว์อย่างเดียว
ใช่ครับ
ก็คือพอเปลี่ยนท่อแล้วก็โชว์ขึ้นเลย
ใช่ครับเคยคือขับมาสักพักสักสี่สิบห้าสิบโลก็ขึ้นนะครับแล้วพอ
หมายถึงว่า วันวันที่ออกจากร้านจากอู่นะครับ
ใช่พอเช้าผมขับไปออฟฟิศประมาณหกสิบโลก็ขึ้นครับ แล้วก็ร้านแนะนำว่าให้ถอดขั้วแบตออกก็ถอดออก
อ๋อ เปลี่ยน header นะครับนะ
ใช่ครับ header แล้วก็เส้นแผ่น cat นะครับทั้งเส้นเลยครับ
ทั้งเส้นเลยใช่ไหมครับ แล้วตำแหน่งของเซ็นเซอร์เขาไว้ที่เดิมหรือเปล่า
ใช่ เขาแจ้งว่าไว้ที่เดิมครับ
ไม่ได้ตัดต่อนะ
ไม่ได้ตัดต่อครับ
แต่ไฟโชว์อย่างเดียว
ใช่ครับ
ไมค์ของน้องเท่าไหร่แล้วล่ะ
เออตอนนี้น่าจะสองแสนหกแล้วนะครับ
ไมค์เขาสองแสนกว่าจริงๆไมค์มันก็ได้อายุมันอ่ะ
ใช่แต่ก่อน อ่าครับแต่ก่อนเปลี่ยนมันไม่ได้มีโชว์นะฮะ
โอเคเดี๋ยว
ก่อนเปลี่ยน
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เช็คให้ ไม่ยาก ไม่ยากเดี๋ยวว่าเกิดอะไรขึ้น
ได้
เดี๋ยวดู วีออส ตัวนี้ gen ไหนวะ gen
มันเป็นจริงๆมันคือปีสองพันเจ็ดถึงสองพันสิบสองแต่มันตัว เอ็ม ซี อะครับพี่
ตัว minor
มันเป็นปีสองพันสิบก็คือเป็น minor
โฉมแรกแต่ minor ใช่ไหม
เป็น gen สองแต่ minor ครับใช่
gen สอง minor นะครับ วีออส นะครับ น้องๆ ก็ถือว่าเป็นรถประหยัดนะ รถครอบครัวเล็กๆ เดี๋ยวผมเช็คโค้ดให้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าที่ไฟมันโชว์เนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ คือน้องเขาไปเปลี่ยนท่อ เปลี่ยน header เปลี่ยนท่อกลางปลาย ไฟโชว์ไม่ยากแบบนี้ไม่ยาก เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็ โตโยต้า วีออส นะครับ ไฟเครื่องโชว์ เดี๋ยวผมกำลังจะตรวจเช็คโค้ดให้น้องเขา มาดูได้เนี่ย ก็ขึ้นมันให้เลือก วีออส Yaris แสดงของพี่ถูกต้องนะ
อื ม ครับ
ปี
ปี
สอง
สองพันสิบถึงสองพันสิบสองครับ
ตัวนี้นะ
ใช่ครับ
ไม่มี smart key คือเครื่องมือผมจะถามค่อนข้างละเอียดนะครับ เพราะว่าจะต้องอ่านค่ากล่อง อี ซี ยู
ครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันสดๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถคันนี้ อ่ะ เจอในส่วนของเครื่องยนต์มีปัญหาอยู่สองรายการ เอ บี เอส ก็มีปัญหา เฮ้ย คันนี้มี เอ บี เอส ด้วยเหรอ
มีครับด้านหน้าครับ
อ๋อเหรอ ถุงลม ถุงลม ถุงลม
ถุงลมคันนี้ไม่มีครับ
ไม่ ไม่มี อ่า พวกตรงมิเตอร์ต่างๆ พวงมาลัย ตัวนี้ไฟฟ้าหรือไฮดรอลิกครับเนี่ย
ไฟฟ้าครับ
พวงมาลัยไฟฟ้านะ เออ ไม่มีปัญหา ระบบอิมโม กุญแจไม่มีปัญหา ตัวถังบอดี้ไม่มีปัญหานะครับ ก็อย่างที่น้องๆ แฟนคลับผมนะครับ รถ วีออส ของน้องเขาก็มีปัญหาอยู่สองรายการ เครื่องยนต์กับ เอ บี เอส มีปัญหา เอ๊ะ เอ บี เอส ไปทำอะไรมา
อืมไม่ได้ทำอะไรนะไม่ล่าสุดมีเปลี่ยนเบรกแต่
อ๋อเปลี่ยนเบรกเหรอ อาจจะเป็นไปได้ครับ
เปลี่ยน
เปลี่ยนเบรกแล้วมันขึ้น เดี๋ยวมาดู น้องจะถ่ายเก็บไว้ไหม
ได้ครับ
เออ ถ่าย ถ่ายข้อมูลเก็บไว้ รถน้องเฟียสนะครับ น้องเฟียสก็โทรหาผมเมื่อเช้า วันนี้เป็นวันอังคาร วันนี้ที่เท่าไหร่อะ สิบสี่
ตอนนี้สิบสี่ครับ
สิบสี่ สงกรานต์นะครับ ผมก็เลยบอกว่าเอารถมา เช็คแป๊บเดียว ดูกันว่าเครื่องยนต์เกิดอะไรขึ้น ดูกันสดๆนะครับ รถคันนี้น้องเข้าไปเปลี่ยนเฮดเดอร์ เปลี่ยนท่อกลางภาคกลางภาคปลายช้านิดนึงนะครับ รอแป๊บหนึ่งกำลังซิงค์ข้อมูลจากกล่อง อี ซี ยู อ่ะ มาละ อ่ะ เฟียสดู เซ็นเซอร์ตัวล่างเราเสียครับ
อืมเซนเซอร์ตัวที่สอง
เออ นะครับ
มัน
รถน้องก็ไปทำท่อมาก็แจ็คพอตนะ เวลาช่าง น้องช่างเวลาถอดเซ็นเซอร์พวกนี้มันค่อนข้างจะ sensitive นะครับ ถอดบางหลายคันผมเจอมันพังเพราะการถอดการใส่นั่นแหละ เฟียสถ่ายได้ครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นเจ้าของอู่ต้องกำชับลูกน้องนิดหนึ่งเวลาถอดเซ็นเซอร์เวลาใส่เซ็นเซอร์เนี่ยครับนะ หล่นมันก็เสียละ เพื่อง่ายถอดไม่ดีมันก็ช็อต spark ข้างในนั่นแหละ เผลอๆเสียทั้งคู่แต่ว่านี่มันบอกว่าตัวเดียวทีนี้ เอ บี เอส เอ บี เอส เอ บี เอส เกิดอะไรขึ้นกับเบรก เอ บี เอส ของรถน้องเขา น้องเขาบอกว่าเคยเปลี่ยนเบรกนะครับถ้าเบรกบางทีอาจจะ ไปกระทบกับ กับเซ็นเซอร์ เอ บี เอส นะครับที่คุมล้อทั้งสี่อาจจะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นรถยนต์ยุคใหม่ๆ <coughs> ที่เทคโนโลยีสูงๆนะครับก็ทางร้านก็ระมัดระวังนิดหนึ่งบางทีมันมันมัน เกินกว่าที่เราจะคิดอ๋อรถน้องไม่มีปัญหามีปัญหาที่แบตเตอรี่
อืม
แบตเตอรี่มันอ่อน <coughs> มันอ่อนแล้วก็ไฟสัญญาณไฟที่ไปเลี้ยงระบบ ปั๊ม เอ บี เอส เนี่ยมันมีปัญหาเดี๋ยวตัวนี้พี่ลบหายก็หายแล้ว
ครับ
เคยเปลี่ยนแบตใช่ไหม
เคยครับ
เออนั่นแหละครับผมบางทีมันอ่อนแบตเตอรี่อ่อนจนทั้งมันมันไม่เพียงพอในการ เลี้ยง เลี้ยงเลี้ยงชิ้นส่วนต่างๆนะครับ มันก็เลย error ในระบบ ก็แบตเตอรี่อย่างเดียวครับผม อาการอย่างนี้ส่วนใหญ่ก็แบตเตอรี่อ่อนแล้วก็เปลี่ยนแบต ก็ไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรมากมายแล้วน้องเขา เซ็นเซอร์ตัวล่างพังอ่ะ ในศูนย์ก็ไม่แพงนะวีออสรุ่นนี้
ครับ
พี่แนะนำเบอร์ศูนย์ อย่าไปซื้อมือสองอย่าไปซื้อเชียงกงอย่าไปซื้อ ของ Copy Lazada Shopee พวกนี้ครับ นะครับน้องๆครับบางอย่างนะเราใช้มือสองได้นะครับผมไม่ได้แอนตี้นะครับบางอย่างใช้มือสองได้บางอย่างใช้ ของเทียบได้แต่ว่าระบบเซ็นเซอร์เนี่ยยาก ใช้ของแท้มือหนึ่งเบิกใหม่ตัวหนึ่งใช้ได้เป็นสิบปีอย่างรถน้องเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นเบิกใหม่ตัวหนึ่งก็ไม่กี่พันบาทแต่ว่าใช้คุ้ม ก็คือรถน้องก็คงปัญหาจาก จากการไปทำท่อมานั่นแหละ แล้วก็แจ็คพอตที่ ที่อายุมันอาจริงอายุมันได้นะ อายุมันได้แล้วล่ะ <coughs> เดี๋ยวพี่จะลบให้ แค่สองรายการนั่นเอง กำลังจะลบนะครับเดี๋ยวดูการสดๆแต่เซ็นเซอร์เนี่ยถ้าทางจะลบหายนะฮะตอนนี้ลบหายแต่พอไปวิ่งพอน้องเขาไปวิ่ง น้องเฟกเขาไปวิ่งกลับบ้านเนี่ยอุณหภูมิความร้อนไอเสียได้ที่มันก็ขึ้นอีกตอนนี้หายมาแล้ว ส่วน เอ บี เอส เนี่ยพี่ลบหายถาวรครับ
อืมครับขอบคุณมากเลยครับ
นะครับ เออนะครับนี่คือ โตโยต้า วีออส นะครับน้องเข้าไป ท่อ ก็คงวิ่งดีขึ้นแหละนะครับทำท่อ ลักษณะการแต่งรถแบบนี้มันถือว่า basic นะครับไหนๆก็ผมพูด ลงคลิปนี้แล้วผมจะบอกน้องๆนะครับ ผมทำรถแต่งรถที่อเมริกาเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนตอนนั้นคนไทยยังหน่อมแนมอยู่เลย การทำรถ basic พื้นฐานง่ายๆเนี่ยแต่งให้มันไหลลื่นขึ้นกว่าเดิมเนี่ยครับนะ ไอ ดี ไอเสีย ไอ ดี ให้อากาศไหลเย็น อากาศเย็นเข้าเยอะๆ มวลอากาศ smash เข้าเยอะๆ ระบบการเผาไหม้สมบูรณ์นะทำไอดี แล้วก็ทำไอเสีย ไอเสียก็คือหมายถึงว่าให้ไอเสียที่ปล่อยออกมาไหล flow ไม่อั้น ไม่มี back pressure ไม่มี back heater ย้อนหลังไปที่ ระบบเครื่องยนต์นะครับ ก็คือทำไอดีให้อากาศเย็น เข้าเยอะๆหน่อยนึง แล้วก็ทำไอเสียให้มันไหล flow ดีขึ้น แค่นี้เอง basic พื้นฐานนะครับ แบ่งแบบขำๆง่ายๆนะครับ อย่างรถน้องเขา นะครับ โตโยต้า V วีออส นะครับ จริงๆตัวนี้วางวางเครื่องพันแปดพี่ว่าแจ๋วว่ะ
ครับ
สอง แซด ใช่ไหม
ใช่ครับส่วนใหญ่เขาจะวางสองแซดกันครับ
เออ เออ วางเครื่องสอง แซด คือวิ่งแบบจี๊ดจ๊าดปิดป๊าดแบบขำๆระดับหนึ่งอ่ะ ไม่จำเป็นต้องเซ็ตโบ ตัวนี้ หนึ่ง เอ็น แซด นะครับ เครื่อง ตัวจี๊ดของ Toyota เขาละ หนึ่ง เอ็น แซด เอฟ อี โอเคนะเพียนนะ
ได้ครับขอบคุณมากเลยครับพี่
อ่า ก็น้องๆมาได้นะครับ ก็โทรหาผม อย่า Line อย่า inbox อย่า Messenger หาผม ผมไม่มีเวลาตอบหรอก นะครับ แต่ถ้าโทรมาแป๊บเดียวเนี้ย มาก็ห้าทีก็รู้ผลแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น เราก็ได้ ระมัดระวังดูแลแก้ปัญหาได้ถูกจุด คันนี้น้องเขามีปัญหาเพราะว่าไปซุกซนนั่นแหละ ก็ไปทำท่อให้ทำ header ทำพักกลางพักปลาย เซ็นเซอร์ตัวล่างก็เลย ฟ้องหมดเลยเสีย สวัสดีครับ